เอาเลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมในวันนี้เรามาอยู่ในเกม Roblox นะครับใน map All Star Tower Defense นั่นเองนะครับ ก็วันนี้เนี่ยนะครับผมก็จะมาแจกโค้ดใหม่ทั้งหมดนะฮะนะครับ ก็จะเป็นโค้ดใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ที่ผมจะมาแจกวันนี้นะครับ ที่มันมาพร้อมกับอัปเดตใหม่ของ All Star Tower Defense เนาะนะครับผมผมเนี่ยนะครับจะมาอัปเดตนะครับข่าวสาร All Star แล้วก็มาอัปเดตอ่าโค้ดนะครับโค้ดใหม่นะครับที่ทาง All Star นะครับอัปเดตเข้ามาใหม่นะฮะเพราะว่าบางคนนะครับก็อาจจะรู้ไปแล้วนะครับว่ามันมีโค้ดอะไรบ้างนะครับแต่บางคนเขาก็ไม่รู้นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นเก่านะครับหรือว่าเป็นผู้เล่นใหม่ที่ไม่ค่อยได้ติดตามข่าวสาร All Star สักเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับผมก็คลิปนี้นะครับผมจะมาแจกโค้ดใหม่ทั้งหมดนะครับที่เนี่ยที่ผมนะครับหามาได้เนาะนะครับอันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าโค้ดไหนนะครับที่ผมเนี่ยตกหล่นไปนะครับก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับ
Okay.
ดีไม่ดีเนี่ยนะครับคลิปนี้ผมลงไปก็อาจจะมีโค้ดใหม่เข้ามาแล้วอะไรประมาณนี้นะเออนะครับก็คลิปนี้ถ้าเกิดว่าผมพูดเบาไปก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆเพราะว่าตอนนี้มันดึกมากแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยผมอัดเป็นเวลาเอ่อตอนเที่ยงคืนนะอันนี้คือผมอัดตอนเที่ยงคืนนะครับเออแล้วกูมาอัดอะไรตอนนี้วะเนี่ยโอเคนะครับผมก็อาจจะพูดดังไปไม่ได้นะครับผมโอเคนะฮะก็เอ่อสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับเพราะว่าตอนที่ผม live stream เนี่ยนะครับคือมีผู้เล่นใหม่ด้วยนะก็เลยโอเคนะครับจะมาบอกผู้เล่นใหม่นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับใครเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยนะครับก็บางคนก็อาจจะไม่รู้นะครับว่าเออใส่โค้ดตรงไหนต้องใส่โค้ดยังไงอะไรประมาณนี้นะครับก็วิธีการใส่โค้ดนะครับก็ให้เรานะครับอ่าหันมามุมมุมขวาล่างเนาะนะครับมันจะมีรูปฟันเฟืองอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมอ่าก็ให้เรากดไปเลยนะครับอันนี้คือถ้าเกิดว่าใครเล่นในมือถือนะครับมันก็จะอยู่โซนเดียวกันเลยนะครับก็คือมุมขวาล่างนะครับอ่ามุมขวาล่างเนาะก็ให้เรากดไปเลยนะครับทีนี้มันจะขึ้นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมก็ให้เรานะครับกดมาตรงนี้นะครับ enter code นะฮะก็ให้เราพิมพ์โค้ดไปได้เลยนะครับหรือว่าก๊อปโค้ดมาใส่นะครับอะไรประมาณนี้นะครับผมอ่ะนะครับอันนี้ก็คร่าวๆเนาะสำหรับคนที่เป็นผู้เล่นใหม่แล้วก็ยังไม่รู้ว่าเออมันมันใส่โค้ดอะไรยังไงบ้างนะครับอืมโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมเอาเลยครับเดี๋ยวส่วนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่ามันมีโค้ดอะไรกันบ้างนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับไปอ่ะท่านผู้ชมครับเมื่อกี้ผมลืมบอกไปนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยนะครับผมไม่ขอทิ้งโค้ดไว้ใต้คอมเมนต์ละกันนะครับเพราะว่าเอ่อเอาง่ายคือผมอยากให้ทุกคนนะครับดูคลิปผมจนจบเลยนะครับนะนะครับผมโอเคนะครับประมาณนี้นะครับไปดูกันต่อนะครับเอาเลยครับสวัสดีท่านผู้ชมอีกรอบนะครับผมอยู่กับผมเองนะครับเบคอนน้อย <laughs> นะครับวันนี้ไม่ใช่วันนี้ดินะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกรหัสหนึ่งนะครับที่ผมเนี่ยนะครับเอามาใส่โค้ดนะครับซึ่งเราจะสังเกตได้ว่าตอนนี้เนี่ยนะครับผมมีเพชรอยู่ สองพันห้าร้อยแปดสิบ นะครับอ่าซึ่งรหัสนี้นะครับผมเอามาใส่โค้ดอย่างเดียวนะครับคือไม่เคยใช้เลยนะครับไม่เคยใช้เพชรเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่ามันมีโค้ดอะไรกันบ้างนะเดี๋ยวเราไปเริ่มจากโค้ดแรกกันเลยแล้วกันนะครับท่านผู้ชมเอาละฮะท่านผู้ชมครับก็ก่อนที่เราเนี่ยจะไปดูโค้ดแรกกันนะครับผมก็ขอบอกไว้ก่อนว่าโค้ดทั้งหมดนะครับจะมีอยู่สี่โค้ดด้วยกันนะครับนะสี่โค้ดนี้นะครับรวมกันแล้วนะครับก็จะได้เจ็ดร้อยเพชรนั่นเองนะครับท่านผู้ชมอ่านะครับก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับท่านผู้ชมครับโอเคนะครับโค้ดแรกนะครับก็มีชื่อว่า Short of Member นั่นเองนะครับผมนะ ก็ถ้าเกิดว่าอ่านผิดก็ต้องขอดูด้วยจริงๆนะครับ <laughs> อ่านะครับโค้ดนี้นะครับจะได้หนึ่งร้อยห้าสิบ gem นั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็ลองไปใส่กันได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าใครดูไม่ทันนะครับเดี๋ยวผมนะครับก็จะขึ้นไว้ตรงอ่ามุมมุมซ้ายอ่ามุมซ้ายบนแล้วกันนะครับมุมซ้ายบนจอนั่นเองนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับนะโอเคนะครับก็โค้ดแรกนะครับจะได้หนึ่งร้อยห้าสิบ gem นั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับอ่าประมาณนี้เลยนะครับประมาณนี้เนาะ โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูโค้ดต่อไปกันดีกว่านะผมโค้ดที่สองนะครับโค้ดที่สองนะครับอันนี้คือโค้ดแรกนะครับ อ่านะครับโค้ดต่อไปนะครับก็คือโค้ดที่สองนะครับโค้ดนี้นะครับมีชื่อว่า Quick Shot นั่นเองนะครับท่านผู้ชมถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยจริงๆนะฮะ <laughs> อีกแล้วเหรอวะเนี่ยนะครับ โอเคนะครับโค้ดนี้เลยนะครับชิปเข้าไปนะครับโค้ดนี้เนี่ยนะครับตามที่ผมขึ้นให้ดูเลยนะครับเนาะนะครับโค้ดนี้จะได้หนึ่งร้อย gem นะครับท่านผู้ชมอ่าประมาณนี้เลยนะครับจะได้หนึ่งร้อย gem นั่นเองนะครับโอเคนะครับถ้าเกิดว่าใครใส่โค้ดไม่ได้นะครับก็แนะนำนะครับให้ไปใส่ในเซิร์ฟ วี ไอ พี นะครับนะลองไปใส่ในเซิร์ฟ วี ไอ พี ก่อนนะครับโอเคนะครับโค้ดนี้ก็จะเป็นโค้ดที่สองนะครับก็คือ Quick Shot นั่นเองนะครับผมโค้ดนี้นะครับก็จะได้หนึ่งร้อย gem นั่นเองนะครับท่านผู้ชมอ่านะครับโค้ดต่อไปกันเลยดีกว่านะครับท่านผู้ชมครับไปเร็วหน่อยนะไปเร็วหน่อยนะครับโอเคนะครับโอเคครับท่านผู้ชมครับโค้ดต่อไปนะครับโค้ดนี้ก็จะเป็นโค้ดที่สามแล้วนะครับท่านผู้ชมครับโค้ดนี้ก็จะเป็นโค้ดที่สามแล้วเนาะโอเคนะครับโค้ดนี้นะครับมีชื่อว่า Light Awake นั่นเองนะครับผมนี่เลยนะครับโค้ดนี้ผมยังไม่เคยใส่เนาะนะครับเดี๋ยวผมใส่ให้ดูเลยนะครับว่ามันจะได้กี่ gem นะครับท่านผู้ชมชึบอ่านะครับโค้ดนี้จะได้หนึ่งร้อยห้าสิบ gem นั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับก็ได้หนึ่งร้อยห้าสิบ gem นะครับก็ถือว่าได้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ อ่าประมาณนี้เลยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปโค้ดต่อไปกันเลยดีกว่านะครับโค้ดต่อไปนะครับผมโค้ดนี้นะครับก็จะเป็นโค้ดที่สี่แล้วนะครับผมโค้ดนี้นะครับมีชื่อว่า Freedom นั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็อันนี้ผมอ่าอันนี้ผมพิมพ์เลยแล้วกันเนาะง่ายๆนะครับ มันไม่ได้ยากเลยนะครับพิมพ์ไปเลยนะครับนี่เลยนะครับ ได้หนึ่งร้อยห้าสิบ gem นั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะครับนะครับก็คนนี้จะได้หนึ่งร้อยห้าสิบ gem นั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับโอเคนะฮะ Freedom นะครับ Freedom โอเคนะครับโค้ดนี้ก็จะเป็นโค้ดที่สามแล้วนะครับต่อไปนะครับผมต่อไปนะครับเป็นโค้ดสุดท้ายแล้วนะครับของวันนี้เนาะ โค้ดนี้นะครับผมไม่พิมพ์ละกันเพราะว่าโค้ดนี้นะครับค่อนข้างยาวนะครับนะอ่านะครับโค้ดนี้นะครับก็มีชื่อว่า Like a Party on the Leaf นะครับผมอ่านถูกปะเนี่ย <laughs> ว่าอ่านถูกไหมวะเนี่ยโอเคนะครับเดี๋ยวผมอ่าใส่เลยแล้วกันนะครับท่านผู้ชมนะครับใส่ไปเลยปุ๊บอ่านะครับโค้ดนี้นะครับก็จะได้หนึ่งร้อยห้าสิบ gem นั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับ รวมๆแล้วนะครับก็อยู่ที่เอ่อเจ็ดร้อยเพชรเนาะนะครับเจ็ดร้อยไหมเจ็ดร้อยแหละนะครับ ทั้งหมดแล้วนะครับมีสี่โค้ดรวมทั้งหมดเป็นเจ็ดร้อยเพชรนั่นเองนะครับท่านผู้ชมเออนะครับโค้ดนี้เลยนะฮะโค้ดสุดท้ายแล้วนะครับท่านผู้ชมครับโอเคนะครับประมาณนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนะครับก็วันนี้นะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมแค่มาแจกโค้ดครับให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผมก็สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับว่ามันมีโค้ด อะไรบ้างนะครับผมสำหรับเป็น แบบผู้เล่นใหม่แล้วก็ผู้เล่นเก่าที่ยังไม่รู้นะฮะก็เลยมาทำคลิปบอกนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญเลยนะครับอย่าลืมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับผมกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง <laughs> นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า See you again goodbye ครับผมเจอกันครับผม